เอกชัยศรีวิชัยโพสต์เด็ดถึงใจผู้ชายชวนผู้หญิงไปโรงแรมคิดว่าไปทำวัดเย็น จากกรณีประเด็นร้อนในตอนนี้กับเหตุการณ์ของสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิก เจ้าของฉายาไม่ได้โม้ที่โดนสาวสิบเจ็ด ขึ้นโรงพักแจ้งความก่อนถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อหากระทำอนาจาร หลังไปเที่ยวที่ผับแห่งหนึ่งในตัวเมืองขอนแก่นโดยทางสมรักได้เปิดใจว่าตนไม่ได้ข่มขืน เจอสาวสิบเจ็ดในผับก่อนพาเข้าโรงแรมแต่ไม่ได้ล่วงเกินรู้ภายหลังเป็นเด็กจึงหยุด โดยหลังจากนั้นสมรักได้เดินสายทำบุญก่อนเข้ามอบตัวกลางดึกพร้อมปฏิเสธทุกข้อหา ยกมือไหว้ขอโทษครอบครัวตนเองขอโทษครอบครัวเด็กคู่กรณีขอโทษสังคมขอตั้งสติ แก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไป ต่อมาด้านเพื่อนของสาวสิบเจ็ดได้ออกมาเล่าถึงเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุอีกมุมหนึ่ง โดยกล่าวว่าตนและสาวสิบเจ็ดไปเที่ยวสถาบันเทิงแล้วเจอเข้ากับสมรักจึงได้ขอถ่ายรูปแต่ทางสาวสิบเจ็ด ไม่ยอมเดินกับโต๊ะพร้อมเพื่อนผ่านไปสักพักเพื่อนๆเริ่มเมาจึงได้ชวนสาวสิบเจ็ดกลับบ้านแต่สาวสิบเจ็ด ยืนยันจะอยู่โต๊ะสมรักต่อเธอจึงตัดสินใจกลับปล่อยให้สาวสิบเจ็ดอยู่กับเพื่อนอีกสองคน ต่อมารู้ทีหลังว่าเพื่อนอีกสองคนจะกลับแต่สาวสิบเจ็ดยังยืนกรานว่าจะอยู่กับสมรักต่อไม่ยอมกลับบ้าน โดยเพื่อนของสาวสิบเจ็ดยืนยันว่าไม่ได้ทิ้งเพื่อนพร้อมทั้งคิดว่าสมรักพาสาวสิบเจ็ด กลับไปด้วยเพื่อนกระทำชำเราแน่นอนเพราะตอนอยู่ที่โต๊ะสมรักมักจะโอบเอวสาวสิบเจ็ดอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดทางเอกชัยศรีวิชัยนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่แห่งแดนใต้ ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงประเด็นของสมรักโดยระบุว่าผู้ชายชวนขึ้นรถไปโรงแรมผู้หญิงเขาไม่รู้จริงๆเลย ว่าไปทำอะไรไปทำวัดเย็นไหม หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์อย่างล้นหลาม